ทางด้านของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดการศิลปะวัฒนธรรมล้านนาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับบริบทสมัยใหม่และเยี่ยมบ้านศิลปินแห่งชาติที่จังหวัดพะเยาครับ นายโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมพร้อมคณะได้ร่วมกันหารือกับว่าที่ร้อยตรีณรงค์ รจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเกี่ยวกับการจัดงานเวียนเทียนกลางน้ำเนื่องในวันมาฆบูชาและวันอาสาฬหบูชาที่ห้องรับรองชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดพะเยาจากนั้นได้เดินทางไปเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดการศิลปวัฒนธรรมล้านนาในบริบทสมัยใหม่ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์อำเภอเมืองพะเยาซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้บูรณาการทำการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมส่งเสริมบทบาทของศิลปินและชุมชนในการนำทุนทางวัฒนธรรมสู่การสร้างคุณค่าและมูลค่าทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนโดยมีวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาและภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมประชุมครับ
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมในช่วงบ่ายนะฮะอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหอวัฒนธรรมนิทัศน์วัดศรีโคมคำและก็ลงเรือสำรวจวัดติโลกอารามกลางกวาดพะเยานะครับจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่บ้านนายพิบูลศักดิ์ละครพลซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ที่อำเภอแม่ใจอีกด้วยครับ